สำบายดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้ตื่นแต่เช้าว่าติ เฮ็ดหยังว่าติพี่น้อง คั่วปลาตัว คั่วปลา อันนี้บ่ได้หามาดอก หา อันส่วนที่หามาพี้อยู่พี้
อันนี้ซื้อว่าติ
อันนี้ซื้อ
มาใหม่
ซื้อ ก็เลยให้แม่น้วยนี่ ก็เลยจ้างแม่น้วยนี่คั่วปลาให้ เฮ็ดปลาส้มเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้หรือสั่งได้ ทักแชทมาที่เพจยายป่วงตีนเปิ่ม หรือว่าสิโทรมาที่เบอร์โทร 0934193455 0934193455 ปลาสดๆ พี่น้อง ปลาสดๆ ขึ้นจากหนองมามื้อเช้า นำท้องมันแม่คือบ่ขูดเนี่ย
เฮ้ย
นำท้อง แม่น พูดอะ
ดอกบ่ได้ตีติ
แม่น ส่วนมากเขากินปลาส้มเขากินแต่ท้องได้ก่อน
ท้องมันแซ่บว่าติ แต่นึ่งน่ะกินแต่ท้องนี่แม่ว่ามันจังมัน มื้อนั้นก็นึ่งขี้เหล็กออกมา มันอยากได้สองตัวเล่นใส่ผักตบ หวานแซ่บๆ ดอกผักตบมื้อเช้าก็มายังบ่เอาอันหนึ่งแล้ว อีบ้านดอนน้อย แม่ดอกผักตบบ่วะนะ โอ้ย บ้านแม่หนึ่งแล้วเนาะ เอานำพ่อใหญ่บ้านดอนน้อยแล้วกัน ก็มาติวะนะ เออ แล้วมาแล้วเมตตามาขาย จั่งใดก็มีแต่ปลานี่แต่สอสอ ปลาก็เจ้าเนาะ ปลาเพิ่นเอามาปล่อยเนาะ ปล่อย
เพิ่นหาอยู่บึงใดเดี๋ยวนี้แม่
บึงเฮานี่นะ
เพิ่นไปหาสนทางไหน เพิ่นจะบ่ห้าม
ทิ้งแหบ่นั่น คันไปไล่ที่เขาอยู่หั่นเพิ่นห้าม ไปไล่เอาด่างเรียกขวดนั่น กลางเว็นนั่นน่ะ เขาเจ้าบ่ให้หา อันนี้เขาไปตึกกลางคืน คือไอ้อ้อมไปตึกนั่นน่ะ ตึกกลางคืนเขาเจ้าก็ห้ามอยู่ล่ะ เขายังไปลักตึก ไปลักเอา ไปซุมื้อแหม บักตั้มแหม เนี่ย บักตั้มแหม ไปซุมื้อแหม แต่ว่ายังก็ใครก็หมู่มาติดเบ็ดเนี่ยเว้นอยู่ดอก หมู่ติดเบ็ดกลางเว็นอยู่ว่าเขาเจ้าไปไล่
เมื่อวานเขาเจ้าประกาศไว้แม่นติ
ประกาศบ่ให้มาติดเบ็ด แต่ว่าจะคันแม่รถแม่บ้านอื่นบ่แม่นบ้านเฮาแม่ พวง เขาเจ้าก็บ่ให้หาตัวเนาะ บ่แม่นบ้านเจ้าของแม่นบ่ล่ะ เอารถเรือมาแต่ว่าสามคันสี่คันเลยเป็นแถวแม่นไหม เรียกว่าอั่น วายเขาเจ้ามาติดเบ็ดแต่ว่าเต็มบึงอยู่แม่น แล้วเขาเจ้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 ก็เลยไปโทรมาบอกกำนัน ละ เขาเจ้าก็เลยไปไล่ตัวหาบ้าน แล้วก็หนีตัวสามคันสี่คัน แม่นรถปิกอัพนี่ เอาเบ็ดมาผู้ละคันสองคันพุ่นแม่พวก เบ็ดทิพย์นี่ ตั้งตัวตำรวจนี่มันก็บ่บอกเลยว่าห้าม ตำรวจ ผู้ตำรวจก็ไปติดดีๆ เด้ ตำรวจเกษียณแล้วนี่ อยู่ที่บึงน่ะ นี่แม่เล่าอยู่นี่ เลยว่าเจ้าก็บ่บอกเพิ่น เพิ่นอยู่บ้านนะ <laughs> เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ก็บ่บอกเพิ่น
ของอันปุกลูกอยู่ในตู้สองถุงพุ่นเด้ อันปลาสลิดแหม
เอาปลาสลิดก็มีสิ
นี่
หามา
แม่น
เออ มีปลาขาวสร้อยบ่หลายดอก ปลาขาวสร้อยซ้ำมันเหลือไว้แม่พวง ตัวงามอยู่ มันยังเหลือไว้ มันเนี่ยบ่เนี่ยคือปลานี่
ปลาตะเพียน
ปลานี่มันเนี่ย เนี่ยแน่นดี ปลานี่มันอยากเหลวไว้ แต่ว่าคันสดๆ มันก็ดีกันหรอวะ แต่ว่ามันยังเหลวไว้ บ่คือปลาตะเพียน อันนี้มันเนี่ยดี แช่ก็บ่เน่าง่าย บ่หานมันเน่าไว้ ก็อีวันเอามา มันเห็นบ่เน่าไว้ดอก อ๋อ มันเป็นปลาหยัง หางแดง
ปลาอีหยังนั่น
เขาเอิ้นปลาอีหยังก่อนนะ
ปลาจาระเม็ดบ่ บ่แม่น
บ่ บ่แม่น ปลาขาวล่ะ มันเป็นปลาหางแดง ปลาจาระเม็ดมันเกล็ดน้อยกว่านี้
แม่นบ่
แม่น ตัวใหญ่กว่านี้ เกล็ดน้อยกว่านี้ เขาสาอยู่หน้าห้วย เขาเอาออกหมดแล้ว ตัวนี้เขาว่ามันกินปลาน้อย ปลาเขาออกมา เขาก็เอิ้นพ่อใหญ่ม่วนไปสาหมด จับบอกไว้แล้ว เอาแต่ปลาขาวไปปล่อยบัดนี้กับปลานิล ปลานี่เอาหนีบ่แล้ว มันกินปลาน้อยหมดพะนะ จาระเม็ดมันตัวใหญ่เด้ ตัวซ้ำคุยแล้ว ซ้ำกูถังคุยแล้วพวง เขาเอาขึ้นมาแต่ละตัว ไปเศร้าปล่อย ทีนี้บ่ให้เอาไปปล่อยอยู่บ้างเฮ็ดหน้าสาหน้า
อันนี้คือเป็นการจ้างแม่น้อยเด้อพี่น้อง จ้างเพิ่นกว่าให้ ได้หยังมาก็มีแต่มาจ้างเราอยู่นี่แหละ <laughs> ทางเที่ยกับบ้านกันซื่อๆ <laughs> แม่เนาะ ก็ซ้ำแม่ผู้หนึ่ง ยังก็แล่นหาแต่เรา ปลานิลบัดนั้นได้สองถุงเด่นสิพอเขาบ่นี่ นี่แม่ ผ่าหลังแล้ว
ไปตากแดด แดดนี่บ่มามืดครับ
ทันได้แดดก็ใส่ฟรีซไว้นั่นแหล้ว
ใส่ฟรีซไว้ก็ตากมันแดด มันแดด หางแดงมีสี่ตัว
ไปเล่นแต่น้ำหลายก็คัน เพราะว่าน้ำบ้านไผ่ทันได้มานั่นเด้ บึงกุยนั่น มันสิมาอยู่เด้
ติ
น้ำชัยภูมิแหม
ติ ทันได้มาอยู่ติ จะหักเถอะ หางแดง มีสี่ตัว
เอาไปเฮ็ดกินซะตั๊ว
ปลาหางแดงมีสี่ตัว
ปิ้ง ปิ้งล้วนล่ะ
แดงใจโอ้ย ปิ้งกับมันมันเด้ ปลาบึงเฮา เห็นบ่ ไอ้ว่ามาม่าแม่ปิ้งสู่มันกิน บ่เห็นนักเทื่อบักห่านี่ไปไสบุ
เบิดนั่นตั๊ว ขาเปียตั๊ว
ติ ไปหาปลาหลายขาเปียติ บ่ได้เยอะแม่ ได้เงินเบิดแล้ว รู้มาเลี้ยงเราแน่ โอ้ยว่า <laughs> อันนู้นโอนมาให้แล้วเบิดแล้ว แล้วเบิดทุกคนแล้ว ทั้งไอ้ร่อง ทั้งไอ้อ้อม ทั้งนาวอน แล้วเบิดแล้วบัดนี้ <laughs> เบิดภาระแล้ว นี่ก็สิโอนมาให้ เอาเฮ็ดแนวกินไปให้ อยากได้ปลาแห้ง เออ แม่สิคั่วให้ดอก ดอก มันแดดขึ้นนั่นแหละ หาก่อนน่ะแซ่บ ปลาแห้งกับหน่อไม้ <laughs> ให้เมียสามมื้อนี่ก็ส่งไว้ให้นางโจมแปดถุง ก็เลยเอาเงินให้ 100 ผู้หลานน่ะ คือให้ลาวหน่อยแด่ คือให้ลาวจัก 200 เลยนะ ผู้อยู่กรุงเทพฯ แม่เพิ่นเลยเอาให้ 100 ค่าลาวเฮ็ดยาก เอาให้ลาวโลดแม่เพิ่นน่ะ ตัวเฮ็ดตัวสิได้เพิ่นนะ ตัวเขาคงจะว่าหนึ่ง <laughs> ลูกไผ่ก็กินดีดี วันนี้ได้ยินว่าอีปูอยากอีปูได้บัดนี้ นั่งลูกไผ่ เออ อยากก็บ่ยากดอก ได้เงินแม่สิเอาไปให้ดอก เฮ็ดจั่งใดไปหนึ่งไปสิว่าซั่นดอก ถือว่ากัน
เขียงน้อยวันเอาเข้ามาไว้ในเฮือนบ่แม่น อยู่ฮ้านตังหลังก็บ่มี เขียงน้อยไปไสบุ
มื้อนั้นแม่ไปเอาซ้ำมาตัว ซ้ำแตก มันของแม่ตัวเนาะ
แม่น
แม่เอามาแล้ว แต่ว่าเขียงบ่เห็นเดียว
เขียงน้อยบ่เห็นแหม
ติ มีดก็บ่มีเด้ อยู่ข้างนอก มีแต่ซ้ำ แม่เลยเอามาใส่ปลามื้อ แม่ว่า โอ๊ย มันใบนี้ล่ะ มันแตกนี่วะ เลยเอามาล้างแล้วก็เลยเอาใส่ปลา
อิหยังแตก
แตกหิ้มหน่อยๆ นี่นะ
อันใสๆ
ใบ บ่ ใบอันดำๆ ของแม่นี่
โอ้ แม่นๆๆ ใบน้อยๆ นั่นน่ะ
เออ ของโตมันบ่แตกไหมเนาะ
แม่น ใบน้อยอยู่หั่นน่ะ กับซ้ำใสน่ะ จะเอามาบ่
ซ้ำใสเอามาแล้ว
เออ
เอามา
กับตะกร้ามีงูน่ะ
เออ ตะกร้าก็เอามาแล้ว แม่ไปล้าง แม่เอามาล้าง แม่ก็เอามาใส่ปลาอยู่นี่ เรียกปลาให้บักนายนี่ แม่เลยเอามา อัน อันนั้น ข้ามใส่ก็มาแล้ว มาเรียกปลา
เราเฮ็ดไวพี่น้อง
ผู้ใดบอก
นี่กิ๊กแล้วไปเวียกไป แล้วเวียกแล้วเสร็จแล้วมาคั่วซอย
เล่าอันนั้นแหละ เล่าเฮ็ดของเล่า บักโน่ก็ได้หลายนี่
เตี้ย
ไปถึงก็ตัวนี้ ด่างมันซื้อสี่ด่าง สี่เส้นพุ่นแหม ไปใส่หมู่บ้านแหม มันชวนแต่เด็กไปอยู่ ใส่ธงนี่แหม เด็กๆ เจ้าใหญ่นะ มาใส่นำหมู่ผมพุ่น ไปถึงได้หลายพุ่น เว้ย ด่างไว้สี่เส้นนี่แหม มันก็ได้พุ่นเนาะ เด็กมันสองเส้นนี่ อ๋อ เขาก็ไปที่บ้านนี่ เขาก็โง่ขึ้นมาสิ เขาก็ปิ๊กปิ๊ก ว่าแล้ว เออ เอาคั่วซอยเนี่ย เดี๋ยวนี้หลังแล้วมันจะว่าเต็มซ้ำเลย
หามื้อนั้น หามื้อนั้นมื้อนี้มาแช่ตู้ไว้นั่นแหล้ว บึงกุยบ่
อันนี้ซื้อเด้ สามอันนี้ซื้อแม่ได้ซ้ำหนึ่งพุ่นแม่
อันนี้ซื้อนำยายอัน
ซื้อนำยายหม่อมแม่สามเอ้ย จะสอนเจ็บปลาแม่
นี่แม่
จะว่าเป็นตาดับแนวบ่
เนาะ จักบาทล่ะ
ว้าย เขาขายโล 50 แม่ เขาบ่ขายแพงที่วันแม่เนาะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวยายป่วงสิคั่วปลาซอยแม่อัน
เป็นตาสอนบ่นี่แม่
แม่น้วยเด้อ
400 แม่สามนี่แม่
เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง หวัดดีจ้า